อยากกินขนมอีก Oh no! เฮ้ย เฮ้ย
กระโดดตบสิบครั้งปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค อืมกินขนมเยอะจังล่ะพี่เปิ้มอร่อยเหรอ
อร่อย
อืมดู กินขนมอย่างเยอะเลยเด็กๆนี่
พอละแดกขนมดีกว่า อร่อยมากเลยอ่ะพ่อ ก็มันอร่อยอ่ะพ่อ
แหมขนมคอยกินแต่พอประมาณนะ กินอะไรเยอะแยะจัง โอ้
เพื่อครับยิ้มปุ้มยาว
โหลิ้นพี่ปื้มยาวเฮ้ยยาวจริงเหรอ
<laughs>
ระวังจะปวดท้องปวดไส้เอาได้นะพี่ปื้มนะ
พี่ปื้มไม่เป็นไรหรอกพ่อ
อืม เอาอีกแล้วนะพ่อเตือนน่ะ พ่อไปแล้วนะ
โอเค
กินไปเถอะ ระวังเถอะ
พ่อไปแล้วพี่ปื้มจะกินให้หมดเกลี้ยงเลย อร่อยจริงๆเลย โอ้ยจะอิ่มแล้ว ยำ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  เรื่องบ้องนอนแล้วนอนดีกว่า อ้า ถูก ขนมอร่อยจังเลย อยากกินขนมอีก อิ่มจังเลย โอ้เราสบายจังเลย อุ๊ยอะไรเนี่ยถามอ่ะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ย กินขนมเยอะมาค่ะมาค่ะช่วยด้วยมาค่ะ
อ๋อ เป็นอะไรเป็นอะไรพี่ปื้มเป็นอะไร อะไรครับเป็นอะไรนะ เฮ้ย พี่ปื้มมากินขนมเยอะแน่เลยถึงพุงออกเป็นยังไงล่ะ
โอ้ยปวดท้องด้วยนะพ่อ
กินแต่ขนมมาดิไม่ยอมกินข้าวเลยก็ปวดท้องด้วยน่ะ
กินอีกแล้ว
กินอีกแล้วเดี๋ยวก็พุงออกอีกหรอก นอนไปนะยังกินขนมอีก เดี๋ยวพ่อจะยึดให้หมดเลยขนมเนี่ย
อ่า
เฮ้ย เมื่อยังนอนกินอ่ะรับรองเป็นหมูแน่นอน
ฮะ
นอนไปหายปวดท้องแล้วมาบอกพ่อนะ เอาหัวนอนดีๆพี่ปื้ม
โอ้ยน้องไม่ได้แล้ว
โหมันนอนไม่ได้เลยเหรอพี่ปื้ม
ใช่น้องไม่ได้
มีกิจกรรมตามพ่อมา
เจ๊ครับอะไรอ่ะ
ใส่รองเท้าเลย อยู่กลางแจ้งนั่นแหละอ่ะ ออกกำลังกาย วิ่ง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 ออกกำลังกาย <laughs> เอาเอาเอาวิ่งวิ่งเตะบอลเตะบอลหน่อยเตะบอล เตะบอลเตะบอลเตะบอล บอลเตะบอลโอ้ยเตะบอลใครเนี่ย
ใครก็ไม่รู้
<laughs> เอาวิ่ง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 ออกกำลังกาย เออดีมากเอาวิ่งมาวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้บ้าง
มัดเอวมัดเอวมัดเอวมัด
อืม กระโดดตบสิบครั้งปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค พี่ปื้มวิ่งไปนู่นแล้ว พี่ปื้มวิ่งมาแล้ว เริ่มเหนื่อยยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ออกกำลังกายออกกำลังกาย กระโดดตบอีก ห้าครั้ง
หนึ่งสองสามห้า
เอา
พ่อวิ่งด้วย
เอาพ่อก็วิ่งด้วย ออกกำลังกายออกกำลังกายลดพุงลดพุงลดพุง วิ่ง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  มีท่าอะไรพิเศษอีกไหม มีท่าอะไรพิเศษอีกเปล่า เอาเอาเอาพ่อ
ข้าพี่ปุ้มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ววะ
ใช่
ไหนดูพุงสิ เอา เอา พุงยุบแล้ว
เย้
เย้ เอาแล้วอะไรอ่ะอยู่ในมืออ่ะ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งพี่ปื้มไม่ได้อ้วนจริงๆเหรอ
ใช่
<laughs> เออเอา โยนไปทำไมอ่ะ <laughs> ปลาไม่กินนะเอาขึ้นมาเลย
เออทำไมอ่ะ
ปลามันกินไม่ได้นะ โอเค ได้แล้ว โอเคทั้งหมดนี้ก็คือ
การแสดง
การแสดงนะครับพี่ปื้มอ่ะไม่ใช่เรื่องจริงนะเราอ่ะต้องกินขนมแต่พอดีใช่ไหมครับ
ใช่
ร่างกายเราจะได้สุขภาพดี และก็ไม่อ้วนด้วยใช่ไหม
ใช่
กินข้าวให้เยอะๆกินอาหารให้ครบห้าหมู่ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้บายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ